สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาดูนะครับกับ Honda City 1000 Turbo รถรุ่นนี้มีปัญหามากๆเกี่ยวกับสายพาน timing นะครับวันนี้ผมพามาดูกันว่าเราทำอะไรกันบ้างรถคันนี้นะครับแวะมาที่เราเช็คระยะ 100,000 กิโลเมตรเรารื้อชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆ ออกมาทำความสะอาดแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าผมเน้นความสะอาดเป็นหลักเลยนะครับเวลาที่เรารื้ออุปกรณ์ชิ้นส่วนเครื่องยนต์ออกมาขนาดนี้นะก็เข้าเรื่องเลยนะครับว่ารถคันนี้มาทำอะไรรถคันนี้เอาเข้ามาเช็คระยะ 100,000 กิโลเมตร เปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนกรอง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนสายพาน timing สายพานปั๊มน้ำมันเครื่อง แล้วก็สายพานไดชาร์จ ผมพามาดูอะไหล่ตรงนี้นะครับ อะไหล่ที่วางอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นอะไหล่แท้ทั้งหมด ก็จะมีกรองเกียร์ กรองอากาศ สายพานเล็กๆ แบบนี้นะครับ ก็คือสายพานปั๊มน้ำมันเครื่อง สายพานเนี่ยจะเป็นยางนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสายพาน timing อันนี้สายพานไดชาร์จ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประเก็นอ่างน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็ซีล O-ring ต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็น O-ring ท่อ ID แล้วก็จะมีกรอง VTEC นะครับ แล้วก็จะมีพวก O-ring แล้วก็จะมีหัวแคมนะครับ O-ring ต่างๆ ที่เราใช้ทั้งหมดก็จะเป็นของแท้ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันตรงรถนะครับว่าที่เรารื้อออกมาแล้วเราทำความสะอาดไปแล้วนะครับ ก็อยู่ในบริเวณนี้นะ เราจะเน้นเรื่องความสะอาดมากๆเลยนะครับ คันนี้มีเปลี่ยนปั๊มน้ำด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกรองเบนซินนะ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าปั๊มน้ำกับกรองเบนซินเป็นยังไงนะครับ นี่จะเป็นของเหลวนะ น้ำมันเครื่องที่ใช้ก็จะเป็นโวโทนิกนะครับ น้ำมันเกียร์ที่ใช้ก็จะเป็น ของแท้นะ อันนี้จะเป็นกรองเบนซินนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนไปให้ด้วย คันนี้เรียกว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียว ปั๊มน้ำเรายังไม่ได้แกะนะครับ ก็อยู่ในกล่องนี้ ปั๊มน้ำที่ใช้ก็เป็นของแท้นะครับ คันนี้มีล้างหัวฉีดด้วยนะครับ หัวฉีดรถรุ่นนี้ก็จะเป็นไดเรกนะ นี่หัวฉีดนะครับ เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ผมรื้อเปิดออกมาทำความสะอาดข้างในให้ใหม่ทั้งหมด เท่าที่เราตรวจสอบดูนะครับสำหรับรถคันนี้นะก็เศษสายพานยังไม่ได้เยอะมากนะครับ เพื่อนๆทุกคนที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นอาการประจำตัวของรถรุ่นนี้ก็สามารถหมั่นตรวจสอบเข้าศูนย์บริการใกล้ๆบ้านหรือว่าถ้าใครสะดวกก็แวะมาที่ร้าน PIMONCHAI MOTORSPORT ได้นะครับ เรามีการเสนอราคาก่อนทำนะ แล้วก็อะไหล่ที่เราใช้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแท้ทั้งหมดนะครับ สวัสดีครับ